วันนี้ แปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดาบตำรวจกอบชัยมีสุขศรี รองนายกเทศมนตรีเมืองควนลัง เป็นประธานในพิธีเปิด โครงการควบคุมกำกับระบบบำบัดน้ำเสีย และการปล่อยน้ำทิ้งจากระบบบำบัดน้ำเสียของโรงงานอุตสาหกรรม และแหล่งกำเนิดมลพิษลงสู่แหล่งสาธารณะ ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ห้องประชุมส้มโอหอมควนลังชั้น ห้า สำนักงานเทศบาลเมืองควนลัง เพื่อควบคุมกำกับระบบบำบัดน้ำเสีย และการปล่อยน้ำทิ้งจากสถานประกอบการ ลงสู่แหล่งน้ำสาธารณะ ให้เป็นไปตามเกณฑ์มาตรฐานที่กฎหมายกำหนด เพื่อควบคุมกำกับการรายงานสรุปผลการทำงานของระบบบำบัดน้ำเสีย จากแหล่งกำเนิดมลพิษ ลงสู่แหล่งน้ำสาธารณะ ให้เป็นไปตามมาตรา แปดสิบ แห่งพระราชบัญญัติส่งเสริมและรักษาคุณภาพสิ่งแวดล้อมแห่งชาติ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า และเพื่อควบคุมกำกับการรายงานสรุปผลการทำงานของระบบบำบัดน้ำเสียของโรงงานอุตสาหกรรม ให้เป็นไปตามกฎกระทรวง ฉบับที่ ยี่สิบหก พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ออกตามความในพระราชบัญญัติโรงงาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า